คุณสมชายเหรอคะ
นะครับ วันนี้ ลองดูนี่ Jack Daniel Old Number 7
จ้ะ
ลองดูนะครับ
โอ้ โอ้
กลิ่นนี่หอมสุดยอดสมราคาของเขาจริงๆนะครับ
ดึงเงินผิดเนาะดึงเงินผิด อือหือ
หอม
ค่ะ
หอมมาก ถ้าใครยังไม่เคยลอง ก็ลองนะครับ นี่คือเคยกินมาแล้วแต่ไม่เคยซื้อกินเอง
แพนไม่ค่อยแต่แพนก็ไม่ค่อยแม่นหรอกพี่เวลาไปดูก็ไปดูแต่ทะเบียนรายจ่าย
เพราะ ไม่มีความสามารถ
แพนไปดูแต่ทะเบียนรายจ่ายหรือเปล่าหรือแพนไปดู
ครั้งนี้ก็เลย ลอง
แค่นั้นแหละ
นะครับ
แต่ก็ต้องเรียกกองเขามาเพราะว่ากองเขาคุมทะเบียนรายจ่ายของเขาอยู่
ยอมทุ่มทุน 1,000 กว่าบาท นะครับเพื่อ รสชาติ การดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำ
ค่ะ อือฮึ
แต่มันเป็นความชอบ
เงินขาดบัญชีก็ต้องเรียกคืนแหละพี่อืม
ก็เลย
ใช่ใช่ใช่
หอม หอมมาก มันอาจจะไม่หรูเท่าตัวอื่น
ค่ะ
แต่ผมชอบมากครับตัวนี้
ใช่เงินขาดบัญชีแหละ
ไม่ซื้อกินบ่อยหรอกเพิ่งซื้อครั้งแรกนี่แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เหลือก็ไปกินหง ไปกิน 40 ไปกิน
เอาเหรอ โอ
ว่าไปพวกนั้น
้ อ๋อ
หงทง หง
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ย หงทองนิยมไทย
จ้ะจ้ะ
แล้วแต่สถานการณ์
อื ม
รวงข้าวมั่ง หรือว่านิยมไทย
อื
หรือตะวันแดงนะครับก็เอาไปหมดหงทอง
มอันนี้ยังไม่เคยเจอนะพี่ อันนี้ยังไม่เคยเจออันนี้เคสแรกนะเนี่ย
อะไรพวกเนี้ ย
เหรอคะ อืม อาจจะตัดทะเบียนอาจจะตัดโครงการผิดหรือเปล่า เนาะ
มัน ถามว่ารสชาติยังไง
โครงการเยอะมาก
บอกไม่ได้หรอกครับ แล้วแต่คนชอบ คนไม่ชอบก็คืออู้มันกินไปได้ไง
ค่ะ แล้วเมื่อวานหนูดูอ่ะไอเทียบสถานะมือกับในระบบเนาะ
ใช้ได้ 40 นะครับตัวนี้ 40% ของแอลกอฮอล์นะครับ
ยอดเงินกองทุนไฟฟ้า
40 ดีกรี
เจ็ด
นะฮะ
หนูถามแพนไปว่าแพนออกใบเสร็จหมดหรือยังเหมือนว่าที่พี่ตรวจล่าสุดอะเทียบกันอะ
อร่อยใช้ได้เลย จำ
อ่า เงินอะในบัญชีมืออะสถานะมือเงินมีมากกว่าในระบบยังไม่ได้ออกใบเสร็จรับเงินไหม
โอเคครับ ก็ ถ้าใครชอบ
ก็เห็นเงียบไปเลยก็ไม่ให้คำตอบหนู
ไม่เสียดายนะครับไม่เสียใจแน่นอน
เดี๋ยวหนูกลับไปเช็คให้นะคะใช่เดี๋ยวหนูกลับไปเช็คให้นะคะเงียบไปเลยค่ะ
ถ้าใครชอบนะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ เสียดายตังค์ที่ซื้อไปนะครับ <laughs> ตามนั้นการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
โอเคนะครับ
แต่เขาไม่ได้